สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ก็มาพบกับครูต่องแล้วนะครับในเรื่อง กิจกรรมออกกำลังกายด้วยเกม ครูต่องก็มีเกมมาท้าให้นักเรียนได้เล่นนะครับ ก็คือเกม ประสานมือ ซึ่งอาจจะ ยาก และนักเรียนก็จะงงว่าทำได้ยังไง นักเรียนจะต้องดูวิธีเล่นให้ดี ถ้านักเรียนดูวิธีเล่นดีแล้วนักเรียนก็จะทำได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า วิธีเล่นเล่นอย่างไร วิธีเล่นนะครับเอา แขนไขว้กัน อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ ประสานกันไว้อย่างนี้นะครับไขว้ไว้แล้วก็ กำ คราวนี้ ต้อง พลิกมือ ให้เป็นอย่างนี้ นะครับ ให้มาอยู่แบบนี้ แล้วทำยังไงล่ะ ทำไมทำไม่ได้อะครับ นักเรียนทำได้ไหม ถ้าแบบนี้ ไม่ไม่ใช่นะครับไม่ได้นะ ก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวครูต่องขอคิดก่อนนะครับ ครูต่องคิดได้แล้วครับ ดูนะ นักเรียนทำตามครูต่องนะครับ ครูต่องจะทำช้าๆให้ดู ไขว้แขน หงายมือขึ้น ประสานมือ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  แล้วก็ทำเร็วๆ เกมนี้นักเรียนก็ สามารถที่จะ เล่นกับ ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ พี่ น้องหรือเพื่อนนะครับ ว่า จะทำกันได้ไหม แล้วก็ถ่ายภาพ ถ่ายคลิปมาให้ครูต่องดูด้วยนะครับครูต่องจะดูว่าใครจะทำได้ดี ครูต่องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย